ไทเกอร์ไทเกอร์
ไทเกอร์ไทเกอร์แบกมาไทเกอร์
ไทเกอร์
เอ้ยเอ้ย นี่
เอ้ย
โอ้โหธรรมชาติสวยงามมากเลย เมื่อไหร่เธอจะได้ครัวสวยๆ
เมื่อ เมื่อช่างว่าง
<laughs> บ้านช่างเป็นอย่างนี้แหละช่างนี่ทำให้แต่คนอื่นเนาะเป็นอย่างนี้ทุกบ้านหรือเปล่าวะช่าง ช่างช่างไหนลองลองลองคอมเมนต์มานะ ถ้าถ้าแบบท่านใดเป็นช่างส่วนมากนะบ้านช่างไม่เสร็จนะ ทำให้แต่คนอื่นนะบ้านตัวเองนี่แบบ สภาพนะสภาพดูสภาพนะฮะ เออ
เมื่อช่างว่างช่างช่างจะว่างตอนไหน
ใช่พอว่าบางทีก็โอ้ไม่ไหว พักเพราะว่า
อ่า
เออ นี่แหละคือปัญหาของบ้านที่เป็นช่าง
ไทเกอร์
ไม่งั้นช่างต้องจ้าง คนอื่นมาทำบ้านตัวเองไทเกอร์มานี่
อ่า เออ <laughs>
ไทเกอร์
มันมันเล็งอยู่ทางนี้ <laughs> มองซ้ายมองขวา
ซ้อมซ้อม นี่ฮะก็ ที่ใส่ข้าว นึ่งข้าวยามเช้า เอ้ยมือตีหมา
ไม่ใช่
โดนไหมเมื่อกี้นี่
ไม่
โอเค
คนละมือกันนะ
โอเค นึกว่าเห็น อันนี้แล้วมาจับข้าวค่อยกิน
ไม่ใช่ไม่ใช่ ข้างนี้
โอเค นึกว่าจะได้กินข้าวหลังหมาซะแล้ว
<laughs>
กินข้าวหลังหมา
คนละมือคนละมือเลยต้องใช้อย่างนี้ไง
คนละมือเลย เออ
เพราะว่า ดูดิสวนสนามอยู่ด้านหลังนี่เล็งเลย
เอามันไม่มีมันไม่มีครัวเนาะที่สูงๆก็ไม่ไปทำเนาะโต๊ะหน้าบ้านนู่นเนาะ
เราต้องรีบเลย โอ้โหต้องยกไปพูดเลย
อ่ะก็มันจะไปยากอะไรล่ะก็ตั้งไว้ตรงหน้าบ้านนั้นนิดเดียวเอง ก็เอานี่เตรียมไว้ตรงหน้าบ้านน่ะแล้วตรงโต๊ะนู่นแล้วก็เดินหิ้วไป ต่อไปก็ไปทำตรงนั้นมันก็ไม่ได้ไกลอะไรมากมาย
เออ จ้ะ
โต๊ะข้างหน้าบ้านก็มีนี่เดินอ้อมนี่ไม่ใช่เชียงใหม่เชียงรายสักหน่อยนิดเดียวนี่นี่นี่
เออ เออจ้ะ
เออ ขอบ่นหน่อยเถอะ นี่ทุกคน บ่นเมียโจสื่อสักหน่อย เสร็จย่างแล้วนี่ <laughs>
เสร็จแล้ว เฮ้ย
อ่ะ เสร็จแล้วเหรอ นะครับสวยข้าวยามเช้าเมื่อเช้านกเยอะมากเลยเธออ่ะเก็บให้ เมื่อเช้านกแบบเยอะมากแตกมา บูม นกห่างปากอ่ะ
ปากหาง
อ๋อปากห่าง นึกว่าปากหักฮะ
อะไร
นกห่างปากไงก็นกอยู่ห่างไกลเราไง เต็มเลยอ่ะไม่ต่ำกว่ายี่สิบสามสิบนมเมื่อเช้าเนาะ บูมมาเลยอ่ะโอ้โห
มัน อย่างนั้นแหละเพราะว่า
เอาชนิดที่ว่าแบบโอ้โหนู่นด้านนู่นแต่ว่าตอนนี้ไม่เห็นแล้วไปแล้ว
เพราะว่าคนไม่ทำร้ายก็เลยมาไง
อืมเขาหากินหอยเชอรี่ เจ้าเห็นไหมตรง ตรงที่จอดรถเราอะ ตรงข้างใต้อะ
ทำไม
ที่ค่อยทำเอ่อให้เจไอ้ไทเกอร์อะ
อ่าอ่า
นอนตอนเด็กๆอะ
อ่า
ตรงเบาะหมาเห็นไหม
เห็น
เราไปส่องดูแล้วเห็นอะไร
วันนี้ไม่ได้ส่งนะ
เออเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวพา ท่านผู้ชมไปดูหน่อยนะว่า ว่ามีอะไรในนั้น
มีอะไรอีกแล้ว <laughs> แต่ที่รู้ๆอ่ะตอนแรกมันเป็นที่นอนวางเรียงสวยมีหมอนด้วย
อืม
พี่บูบอก แม่ ตรงนั้นน่ะ เป็นที่นอนไอ้ตันนั่นน่ะ
นะ
<laughs> ทำให้หมาแต่ไอ้ตันไปนอน
นอนข้างใต้น่ะนะ
<laughs> ก็ว่า
เออ
ก็ว่าอยู่ ก้มไปดูอ่ะมันเป็นที่นอนอ่ะที่นอนเนาะที่นอนนิ่มๆอยู่
เออ
แล้วก็มันมีหมอนอยู่ตรงข้างบน ฮะ มันเหมือนคนนอนเลยเฮ้ยคิดอยู่ว่า
ละ
มันต่ำๆแบบนั้นจะมีใครไปนอนวะ
เออเออลองดูลองดู
ที่ไหนได้พี่บูบอกแม่เห็นไหมเห็นหมอนไหมนั่นแหละตันเข้าไปนอนเล่นอยู่นั่นวะ
<laughs>
มันไปนอนกับน้อง
นอนเล่นกับหมาสุดยอดนะลูกเจ้าเนาะ <laughs> คือเขาไปนอนด้วยกับหมาเลยแน่นอนจริงเลย
หาเรื่องแหละหาเรื่องให้เจ็บเข้าหู
เออ
เออ ก็เลยนั่นแหละก็เลยรื้อที่นอนออกอะไรออก
เออ แต่ตอนนี้ พอ ค่อยไปทำงานแล้วเจ้าว่างเจ้าลองไปถ่ายดูพาทุกท่านไปดูว่า
เป็นอะไรอีกล่ะ
เออที่ค่อยพาไปดูให้ไปดูว่ามันคืออะไร
ยังไม่ได้ไปส่งเลยนะก็เลยไม่รู้อะแต่เอาที่นอนออกมา
อืมนั่นแหละ ใช่ อ่ะอุ่นแกงอุ่นกับข้าวโอ้ยกล้องมาทางนี้ตอนไหนไม่รู้อ่ะอุ่นแกงอุ่นแกงอุ่นข้าวแล้วชงกาแฟให้หน่อยเราจะไปทำงานนะจ๊ะ
ไปไปไปนั่งข้างนอก
ไตก็ ไตก็
เหนื่อยเล่นแล้ว
เมื่อยแล้ววะ
อืม
มิดละไปคุณปุ้ยเราจะมาชงคีฟี โอ้ ไม่ก็นี่ไงโต๊ะ ตรงที่โล่งๆนี่มาตั้งนี่ก็ได้นี่ไม่ใกล้ไกลเท่าไหร่เลย เดี๋ยวรอคุณปุ้ยชงคีฟีนะครับ มาแล้ว น้ำตาจะนวงโอ้โห มีขนมปังพร้อมเว้ยเฮ้ย ทำไมมาถึงได้ดีขนาดนี้เร็วเลยเชียว โอ้โหสุดยอดทุกท่านเบิกตีละยามเช้ามามีกาแฟกับ ขนมปัง นี่แหละ คือของแท้ของแท้แท้วะ โอ้ยของเจ้าของก็มี
เล็บอยู่ ไอ
ใส่ใส่อะไรวะไม่อร่อยเลย
ช็อกโกแลต
มา
อ่ะ
ขนมปังไม่อร่อยอ่ะ
ขนมปังก็ขนมปังเนาะไม่ขนมปัง
อืม อ่ะ ไปนั่งทำอะไรตรงนั้น ไม่นั่งด้วยกันนะ งั้นยกแก้วจ้ะโถ มอง มองอะไรนะ นี่มองกล้องนี่ นี่กล้อง เห็นไหมกล้องนะ เห็นไหมเนี่ย ทำอะไรนะ ไม่กินนะ ไม่กินเหรอ อะไรโดนมือดำ
<laughs> เป็นสี
ๆอืม อะไรคือแดงๆเนี่ย
ลวดกำมะหยี่ ลวดกำมะหยี่เอามาทำของจุกจิก
อืม อืม
มีเด็กสั่งแล้วนะ
เหรอ ได้ได้ได้
ได้แล้ว
อืม เดี๋ยว อย่างน้อยก็ขอให้ได้ค่ากำมะหยี่ขึ้นนะ
<laughs> ได้สิได้สิ
ส่วนกำมะหยี่ที่เหลือก็จะได้เป็น กำไรไปแล้วก็ต้นทุนตัวใหม่ไป
อืม
มา
คุณเห็นหรือยังเขาทำอ่ะเอามาให้ดู
ไม่เห็น ไม่ดูได้ไหม
ไม่ต้อง
ไม่ดูอะไร ไงเราก็ไม่ค่อยรู้เรื่องงานจุกจิกศิลปะอะไรพวกนี้หรอก
นี่ไง
ดูให้หน่อย จะได้รู้ว่าสวยงาม โอ้โห
ยัง
ยังเหรอ
ยัง
มา
นี่
อืมมันคือดอกกุหลาบนี้
ใช่ ใช่ไหมสวยไหมได้ไหม
ว้าว
ได้ไหม
เหมือนกุหลาบไหมทุกท่าน วาเลนไทน์
โอ้
<laughs> วาเลนไทน์ ถึงจะผ่านมาแล้วหนึ่งวัน วาเลนไทน์เมื่อวานความสำคัญที่สุดที่ ฉันให้ฉันมอบให้เธอมา ยี่สิบ ปีแล้ว
ผัว
แทนดอกไม้ทุกๆอย่างแทนดอกกุหลาบทุกๆดอกบนโลกใบนี้ มันก็คือ พี่ตะวันลูกสาวคนโต เพราะพี่ตะวันเกิด สิบสี่ กุมภา เป็นไงล่ะ
ลูกเขาอยากเกิดวันนั้นล่ะ
แถ แถแถแถไปเรื่อยอ่ะไม่มีดอกไม้ให้ <laughs> เมื่อวานเป็นวันเกิดพี่ตะวัน นะครับเกิดวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์พอดีเลยเราก็เลยไม่ค่อยได้ สิบสี่กุมภาพันธ์เท่าไหร่ก็ไม่ค่อยได้อะไรจะจะเป็น happy birthday ลูกมากกว่านะครับเพราะว่า เขาเกิดวันนั้นพอดีเนาะ อ่ะ นี่แหละผมก็ให้แล้วนี่ไง ต้องน้อยใจนะ สองดอกเลย
เดี๋ยวเขาจะทำเพิ่ม
เออ เออโอเคโอเคโอเคเช้านี้ก็ประมาณนี้ทักทายทุกท่านนะครับ เมื่อมาใหญ่ ขอบคุณที่รับชมและเป็นกำลังใจครับขอบคุณทุกท่านนะสวัสดีครับผม สวัสดีครับ